ร้อยมุกพันฮา
ศิลปินรับเชิญคนนี้
ครับ
เสียงอาจจะทำให้เหมือนยาก เสียงเหมือนยากและหน้าตาเหมือนยากกว่าก่อนออกจากบ้านต้องเอารองเท้าแตะตบหน้าก่อนนะครับ โอ้โหทำอาหารเหมาะขนาด
ขนมปุยฝ้าย
โอ้โหหน้าอย่างนี้บ้าทำขนมปุยฝ้าย
เดี๋ยวดูว่าเป็นอะไร
พบเลยครับหลวงไก่อาสยาม เมื่อกี้นะ
ทำไมอ่ะ
กว่าจะเข้ามาต้อง2 ชั่วโมงเนี่ย
ทำอะไร
ยามตรวจบัตรยามตรวจบัตร
เขาเป็นศิลปินนะพี่
เฮ้ยเพลงอันนี้เพลงใหม่นะรับสายช้าอย่างงอน
ใจเย็นหน่อยครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดโชว์ติดแล้วครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับดังอีกนิดเดี๋ยวรีบมารับมาครับเดี๋ยวมารับครับวันนี้ดีกว่าไม่รับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดคนน่ารัก เฮ้ยพี่
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ป๋าสุดยอดเลยครับ
อะไรครับ
ป๋าเต้นท่าวัยรุ่นได้อะยุคนี้วัยรุ่นอะ
ผมไม่เท่าไหร่ผมไม่เท่าไหร่ดูน้องผมเปล่า
ใคร
น้องมาเฮ้ยไอ้น้องไว้เอาไว้ไอ้น้องไว้ ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเดี๋ยวแว่นไม่ถนัดเดี๋ยวแว่นไม่ถนัด
ใจเย็นหน่อยครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดโชว์ติดแล้วครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับดังอีกนิดรีบมารับมาครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดโชว์ติดแล้วครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับดัง น่ารักอ่ะ โอ้โห
ไม่ค่อยสะดวก
ชุดมันไม่ค่อยสะดวกชุดมันไม่ค่อยสะดวก
ไม่สะดวกชุดไม่สะดวกเลยเนาะชุดไม่สะดวกเลยเต้นสุดๆเลย
นี่ขนาดไม่สะดวกแล้ว
นี่ออกผลิตภัณฑ์อะไรใหม่เอามาสิเน่เน่เน่ ผลิตภัณฑ์เข้ากับหน้ามากหลวงไก่ทำปลากระป๋อง
ของจริงปะเนี่ย
อ้าวอ้าวนี่
ไม่นึกว่าแบบทำหลอก
ปลากระป๋องหลวงไก่คุณ
ปลากระป๋องหลวงไก่มีหน้าเขาด้วย
มีหน้าเขาสิจะเอาหน้าที่ไหน อยากจะรู้ว่าคุณไปเริ่มต้นยังไงอันนี้เนี่ยที่คุณไปขายเนี่ย
คือจริงๆตอนสมัยเรียนนะครับผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนที่อยู่หอคงจะรู้กันดีครับชีวิตของเด็กหอก็คือ
กินปลากระป๋องเป็นหลัก
บะหมี่กับปลากระป๋องครับ
อ๋อ
สมมติว่าวันจันทร์โอนตังมาก็ของดีๆได้กินครับแต่ไม่เกินวันพุธหรอกครับปลากระป๋องกับบะหมี่เข้าหอยแล้วครับ
ประจำเลยแล้วก็ถูก
ชอบ
แล้วก็เป็นคนชอบ
กระป๋องนึงเท่าไหร่
กระป๋องนึงก็เต็มเนี้ย
ครับเต็ม
ดู
กระป๋องนึงกินได้1 เดือนนะครับ
เฮ้ยโอ้โหจริงป่ะเนี่ย
ให้กินวันละ1ช้อนชาให้กินวันละ1ช้อนชา
แล้วเอาแล้วมันจะจับเลย นี่ออกทีวีจับมาล้วงกระเป๋าเหรอ เนี่ยไว้ใจอะไรกันไม่ได้แล้ว
พี่ครับเขาเป็นนักร้องไม่ใช่เป็นมิจฉาชีพครับพี่ครับ
เอา ไม่รู้นะไก่แล้วแต่นะ แต่มันยืนอยู่ก็ได้ไม่รู้ ครั้งล่าสุด
ตั๊กทำไมไม่พูดมั่งอะตั๊ก
ก็ไม่รู้จะพูดตอนไหนไม่หยุดกันเลยนี่หว่า ก็จะบอกว่าดีใจค่ะวันนี้ต้อนรับหลวงไก่นะคะ ดิฉันเป็นแฟนเพลงคุณตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยนะคะ เปรียบตัวพี่เหมือนเช่นขอนไม้
มันเบาเว้ย โอ้ย
ร้อยมุกพันห้า